สวัสดีครับทุกคนผมผมคิงดิงดองครับพี่น้องวันนี้ผมจะพามาหาปลาซิวนะครับวันนี้
Okay.
ผมจะพามาหาปลาซิวนะครับทุกคนครับ เมนูอะไรยังไม่รู้ครับ แต่จะมาหาปลาซิวครับวันนี้ คนใดเคยบอกว่าปลาซิวมีประโยชน์กินก่อยปลาซิวมีประโยชน์มื้อนี้ผมจะพาเห็ดครับ ถ่ายได้ได้พี่น้อง ผู้กำกับลงเองครับวันนี้ผู้กำกับลงเองครับ ตอนนี้ผู้กำกับตีครับตีตีเบ็ดเล่นอยู่ครับวันนี้ ผู้กำกับยืนตีเบ็ดเองครับอยากลงแห้งนะผู้กำกับบอกหิวเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวตามมาครับ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาหลากปลาซิวครับวันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาลากปลาซิวนะทุกคนครับ ถ้าไม่รู้อะไรไม่รู้ครับเดี๋ยว เราค่อยไปดูกันครับพี่น้องว่าจะได้ไม่ได้ครับ ก็ได้แล้วครับผมได้แล้วครับพี่น้องนี่ครับ ผลงานครับ ผลงานครับพี่น้องปลาซิวตัวใหญ่อ่ะหล่นฟุกครับตัวนี้ฟุกครับพี่น้องฟุกครับตัวหนึ่งฟุกครับได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวฟุกครับเราจะเอาแต่ปลาซิวเกินคาดครับวันนี้เดี๋ยวสิไปเห็นกับเขาสู้กินนะครับอ่าจากไหนครับถ้าเบิ่งตอนถามที่ไหน
เออวันนี้พี่คิงดิ้งดองทำอะไรครับผม
อ๋อผมจะทำหลามปลาครับ
<laughs> หลามปลาครับ
พอดีมาเอาไม้ไผ่ทำหลามปลาครับ
โอเคครับผม
Okay.
ตัดไม้ไผ่ไปทำหลามปลายังไงเดี๋ยวค่อยไปดูตอนทำกันนะครับเดี๋ยวขอตัดไม้ไผ่ก่อนนะครับผม
มา ครับ เฮ้อ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
เดี๋ยวหมดไม้ไผ่ครับมาทำกันครับก็เสร็จแล้วครับพี่น้องเสร็จแล้วครับทุกคนนี่คือเครื่องปรุงครับที่เราเตรียมไว้ที่จะทำหลามปลาวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับพี่น้องแต่ที่มีพริกครับมีพริกมีกระเทียมมีหอมแดงมีขมิ้นนิดนึงครับขมิ้นนิดนึงแล้วก็มีข่ามีข่าเอ้ยมีตะไคร้มีข่ามีกระเพรานี่คือกระเพราปลานะครับและขาดไม่ได้คือปลาซิวครับแล้วเครื่องปรุงเรามีแค่สองอย่างเหมือนเดิมครับคือเกลือกับผงชูรสครับพี่น้องมีคำนี้เลยครับมีแค่นี้ครับผมเดี๋ยวมาเริ่มทำเลยครับ <coughs> โอ้ยอาติดติดขัดขอโทษนะครับท่านผู้ชมงั้นมาทำกันเลยครับผมมาเริ่มทำกันเลยครับ
Okay.
แรกเราใส่พริกเข้าไปนะครับ พริกเข้าไป ตามด้วยกระเทียม กระเทียมก็บอกเปลือกนิดนึงครับ เปลือกนิดนึง ใส่ลงไป ใส่ไม่ต้องเยอะครับ ใส่แค่พอหอมครับ ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เกลือตามลงไปนิดนึงครับ แล้วก็ตำครับโขลกครับ ตำพริกกับกระเทียมพอละเอียดนิดนะครับใส่ตะไคร้ครับ ใส่ตะไคร้ลงไป เฮ้ย หอมแดง ตำนิดนึงครับ ตำนิดนึง ตำนิดนึงครับ พอตะไคร้กับ แดงละเอียดนิดนึงครับแล้วใส่ข่าไปครับ ข่าตามด้วยขมิ้นครับนิดนึงครับไม่ต้องเยอะครับ เอาครับพี่น้อง เหมือนครับทำเร็วๆรัวๆครับ เอวไวเหมือนเดิมครับพี่น้อง อินอิน ตำครับตำไปครับ ตำไปเลยครับพี่น้อง ตำครับพี่น้องตำครับตำเข้าไปครับ ตำเข้าไปครับอย่าใช้อารมณ์นะครับเวลาตำครกครับพี่น้อง เดี๋ยวครกแตกครับ What? What the fuck? ครับพอเราตำเครื่องเสร็จนะครับ ตำเครื่องให้พอดีแล้ว ครับสี สีเป็นไงครับ สีน่ารับประทานมาก เราตำเสร็จแล้วนะครับตำรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว นี่ครับนี่คือปลาสองน้อยที่ผมเตรียมนะครับไม่ได้ทำแค่นี้นะครับ นี่คือปลาที่เราเตรียมไว้ครับพี่น้อง เราจะใส่กันใส่ไปกัน ครับ ทำก็คือเรา นะครับ ไม่ได้คลิปสอนข้าวนะครับนี่คือทำให้ดูครับแล้วก็บอกด้วยครับพี่น้อง นี่ครับเอาพริกใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปให้หมดนะครับพี่น้องครับ ใส่ลงไปครับ เดี๋ยวคนครับพี่น้องครับคนคลุกเข้าให้เข้ากันครับพี่น้อง คลุกให้เข้ากันเลยครับ คลุกเคล้าเข้าไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่กระเพราลงไปเลยครับ น้อง ใส่กระเพราลงไปแล้วก็คลุกเลยครับ คลุกกระเพราเข้าไปในเนื้อปลาเลยครับ นะครับ พอเราทำได้เรียบร้อยแล้วนะทีครับ <coughs> พอคลุกเขาข้นครับพี่น้อง เอาอีสานไงคือข้นไห่เทือง เขาก็ป้าพ่อเขาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง กาทีเขาเตรียมไว้คือกระบอกไม้ไผ่กระบอกข้าวหลามกระบอกไม้ไผ่ นี่คือตัดมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตักใส่เลยครับตักปลาใส่เข้าไปเลยครับ โอ้ยผมลืมพี่น้องโอ้โทษทีครับ ผมลืมใส่ผงนัวครับ โอ้พี่น้อง ผมลืมใส่ผงชูรสครับท่านผู้ชมเกือบไปแล้วครับเกือบพลาดครับ ขอใส่ครับใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง พอครับ เกือบครับตัวสำคัญครับ เกือบลืมครับพี่น้อง เขาให้เข้ากัน อาจจะต้องใช้เวลานี้ก็ เย็นแล้วครับห้าโมงกว่าแล้วเพิ่งได้ทำ อาจจะได้กินค่ำกินดึกหน่อยนะครับวันนี้ ครับตักใส่เลยครับพี่น้องบอกข้าวหลามไม่มีอะไรนะครับดูครับ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตักใส่ครับ ตักใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับ ตักเข้าไปครับ ตักเข้าไปครับพี่น้อง ทอกลงไปนะครับกระแทกลงไปหน่อย แทกลงไป ตัดเลยตัดแล้วตอนมาใส่ตอนแล้ว ครับพอนี่ก็ตักใส่หมดแล้วนะครับ พอตักใส่หมดแล้วนี่ครับปลาอย่างนี้หมดแล้วให้เราเติมน้ำลงไปครับ เติมน้ำลงไปพอประมาณครับไม่ต้องใส่เยอะครับ พี่น้อง ครับเติมน้ำลงไปพอประมาณครับ
Okay.
นะครับ ของแรกเสร็จไป ทานไปกันเลยปะ เสร็จไปนะครับ อุดเลยนะครับน้ำรั่วอุดเลย หยิบพอได้มา นะครับอุดอุดฝาไปเลยนะครับอุดด้วยใบตองนะครับ อุดไปเลยครับ พี่น้องครับ อุดไปเลยครับผม นี่ครับเรียบร้อยหนึ่งกระบอกกระบอกที่สองครับ หนึ่งกระบอกแรกผ่านไปครับกระบอกที่สองครับพี่น้อง จะไปพอประมาณครับ ครับผม เติมมือครับ อุดฝาครับ เอามาเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปก่อไฟแล้วย่างกัน งั้นตามไปดูเลยครับ หาจุดครับ แล้วก็ มาพาไปเลยครับมาไว้ ใหม่มากเลยครับพี่น้อง พระเอกของเรา เป็นไงครับ หลามปลาครับ พาคือปลาขาวหลามพี่น้อง พาไปครับคือปลาขาวหลามครับ โอเคครับตามนี้ครับพี่น้องตามนี้ครับ เดี๋ยว ค่อยมาดูตอนใกล้สุกแล้วครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาถ่ายที่ตอนใกล้สุกครับ ครับพี่น้องครับ จากที่ คอยรอรอคอยมาตั้งนาน ก็ ทำตั้งแต่ครับแต่เฮาอย่างแรกอะ เขาแรกตอนหาโมงแรงครับพี่น้องตอนนี้ ถึงทุ่มพอดีครับ ก็ประมาณ สองชั่วโมงครับกับสองชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็เป็นอันที่ว่าสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เอาออกจากบ่อไม้ไผ่เลยครับพี่น้อง ตอนเอาออกจากบ่อไม้ไผ่มันจะสวยหรือไม่สวยหรือมันสีเป็นจะได จะมาติดตามมึงครับผม เรามาดูกันนะครับ มันจะเป็นยังไง ว้าว อย่าบอกว่าสวยมากครับพี่น้อง สีสันสวยมากครับ สีสัน หอมครับ สีสันน่ารับประทานครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันจะเป็นยังไงครับ อนุญาตตักข้าวนะครับพี่น้อง ครับ ก่อนจะกินแล้วก็ไม่ลืมครับ เออพญายแม่กินของลูกหลานเออครับ โอเคครับ มาลองดูกันว่ามันจะอร่อยไหมอร่อยครับ ไม่ไกลไม่ไกล เป็นไงครับ ว้าว ลองนะครับ จะบอกว่าอร่อยครับ อร่อยเหลือเกิน อร่อยดีครับแซ่บไปดีพี่น้องบ่ได้กี่ตัวครับ ปลาอยู่ปลาครับ อืม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หลามปลาครับพี่น้อง ก็ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้ ยังไงก็ฝาก ด้วยนะครับ ช่อง ผมคิงดิงดอง นะครับ คลิปหน้าจะทำอะไร ค่อยติดตามกันนะครับ ยังไงก็ช่วยกด subscribe กดกระดิ่งกระทืบไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ